สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักนะฮะเป็นรถตักของยี่ห้อ Komatsu นะครับเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่น สาม มาแนะนำให้ชมกันนะฮะอ่าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูแลง่ายมากๆนะครับไฟฟ้าเนี่ยไม่มีนะครับอ่าแล้วก็จะตัวรหัส ดับเบิลยู เอ สองร้อย แบบนี้นะฮะเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี สอง คิวนะฮะนี่นะครับให้ดูสภาพบุ้งกีกันก่อนเลยนะครับอ่าบุ้งกีก็มาเนื้อเต็มนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีนะครับนี่นะฮะอ่าแล้วก็นี่นะ <laughs> ญี่ปุ่นเขาติดตะขอยกน้ำหนักตัวนี้มาให้ด้วยนะครับเผื่อแบบว่าหน้างานใช้งานเล็กๆน้อยๆเนี่ยใช้ยกงานยกของเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับดีมากๆนะฮะตัวนี้ก็ติดมาจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับนี่นะแขนไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับอ่า สวยหมดนะครับยางก็ดอกสวยนะตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าขนาดยางตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งจะเป็นยางเบอร์มาตรฐานของรถตักไซส์ สอง คิวเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูเกียร์กันหน่อยเกียร์ก็จะเป็นโลเกียร์ท้อนะครับง่ายๆ manual manual เลยนะครับ นี่นะครับเกียร์ท้อแบบนี้เลยนะครับสภาพเกียร์ก็แห้งสวยดีมากๆนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมอะไรนะฮะเนี่ยนะครับเนื้อตรงเนื้อตัวสวยหมดนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรนะฮะ อ่าเนื้อตัวเนียนสวยมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบเลยนะครับตามสไตล์สองร้อยรุ่นสามนะครับ เนี่ยนะครับอ่าเครื่องยนต์ฝั่งเทอร์โบเนี่ยแห้งสวยดีมากๆนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์นะครับเนี่ย ดับเบิลยู เอ สองร้อย ด้านหลังก็จะตีตา Komatsu แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะดอกสวยหมดเลยสี่เส้นนะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันบ้างตัวนี้รหัสเครื่องของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Komatsu หก ดี เก้าสิบห้า แอล นะครับ เนี่ยนะครับอ่าเครื่องแห้งดีมากๆนะแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติหมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่านี่นะครับสภาพตัวลงตัวรถสวยนะตัวนี้นะครับ อ่าหัวกงหัวเก๋งไม่ผุนะครับ นี่นะฮะแขนฝั่งนี้ก็สวยเช่นกันนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามอะไรบุ้งกี่ด้านหลังเนี่ยก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวไปต่อกันในสภาพที่หน้าหน้าบนคนขับกันต่อนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test ให้ดูกำลังเกียร์กำลังปั๊มกันนิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่าการทำงานแรงการทำงานของเขาเนี่ยยังแรงดีปกติอยู่หรือเปล่านะครับไปไปดูกันครับ นี่นะฮะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับผมของเจ้าตัวรถตักสองร้อยรุ่นสามคันนี้นะครับนี่นะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับอ่าเป็น control เดียวนะแล้วก็เนี่ยนะฮะระบบเกียร์เดินหน้านะครับถอยหลังของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์นะครับสไตล์ปกติของเกียร์ torque เลยนะครับอ่าโอเคเบรกมืออยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อย test กำลังเกียร์กันต่อนะครับ นี่นะอ่าปั๊มแรงนะ นะครับปั๊มแรงดีปกติเลยนะครับกดตัวลอยแบบชิวๆนิ่มๆนะครับ อ่าจังหวะการยกโครงยกแขนเนี่ยก็ทำได้ไวดีปกตินะครับตัวนี้นะครับนะฮะ อ่าความง่ายได้ไวดีปกตินะนี่นะ โอเคเดี๋ยวมาลองเกียร์กันบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองไล่นะฮะตั้งแต่เกียร์หนึ่งเนี่ยไปจนถึงเกียร์สี่ให้ดูเลยนะครับเราจะได้รู้ว่าเอ่อระบบเกียร์ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบทุกเกียร์ดีหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเกียร์ถอยหลังนะเดินเอ่อเกียร์ถอยหลังเอ่อเกียร์หนึ่งนะครับนี่นะเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับผม เกียร์สองนะฮะ เกียร์สามนะครับ เกียร์สี่นะฮะ นะฮะ อ่าเกียร์เดินหน้าก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำได้ smooth แล้วก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับนี่นะเริ่มที่เกียร์สองเพราะว่าตะกี้เกียร์หนึ่งเราลองไปแล้วนะครับ อ่าเกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับนะฮะ เกียร์สี่นะฮะ อ่าพุ่งปูดเลยนะ <laughs> พุ่งปูดนิ่มดีมากๆนะครับพวงมาลัยเนี่ยก็หมุนได้นิ่มดีปกติเลยนะครับ นี่นะเกียร์แรงนะฮะจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ก็นิ่มดีปกติหมดเลยนะครับนี่นะ อ่าก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้นะครับปั๊มเกียร์เนี่ยแรงดีปกติพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่นะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพด้านบนที่นั่งคนขับนะครับแล้วก็เป็นการลองขับเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่นสามคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่นสามคันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เช่นกันนะฮะอยากจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่านี่นะตอนนี้นะครับก็ถือว่ามาสภาพสวยเลยนะครับเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีปกติหมดเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตัวนี้นะครับกับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่นสามคันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ